ไม่มีแดด แม้จะร่มเย็นยังไงแต่ไอศกรีมขายดีตลอดนะครับโดยเฉพาะเด็กๆหนูๆนี่แม้จะเย็นขนาดไหนก็อุดหนุนไอติมนะครับเป็นไอศกรีมกะทินะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับหลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วดื่มน้ำเสร็จแล้ว ลงท้ายด้วยของหวานนิดนึงไอศกรีมก็เรียนเชิญไปอุดหนุนโรงทานไอศกรีมได้นะครับ โรงทานถัดมานะครับ คุณพี่มนต์สิริ ภูมิวัฒน์พัฒนากรร้านสิริพานิชปราสาท
วันนี้วันหยังคือบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
เอ้าสวัสดีครับลุง
โรงทานขนม
วันนี้วันหยัง
ใครที่ทานอิ่มแล้ว
เขาหยุดไข่วันพ่อ
เราอยู่ได้ก่อน
อยากจะมีขนมติดไม้ติดมือ
หยุดก่อนล่วงหน้า
ก่อนลงหน้า
ไปฝากลูกฝากหลานที่บ้าน
แม่น
ว่าเจ้าอยู่นั่นก็ลงไปก็ไปปั่นอ้อย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่าเราลำพังเราทานอย่างเดียวเนี่ย
ว่า ก็เลยเขาพามาเลยมาเขา
เขาลอง
ทานของเล็กนิดเดียวทำยังไงก็
เขาลองอ้อยโอ้ยต้องมาไหม
อิ่มแล้วต้องบอกว่า
โมโหว่าเป็นมือนี่ได้ดิ
นะ
บางทีเราเห็นว่า
โมโหว่าเป็นมือ
โอ้ยข่อย
โรงทานอร่อยมาก
นี่ได้ดิ
แต่ว่านี้ปั่นลงว่าแต่เช้า
นะครับโรงทานที่เรานำมาต่างๆนั้นอร่อยเราอยากแก้วสารพัดนึกเหมือนกับเราทำบุญด้วยข้าว
บ่แม่นกัน เรื่องอยู่นี่ ปิดหูปิดตายังดีกว่าปิดผู้ว่าเด้
นั่นน่ะ
ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลังเหมือนตอนนี้พี่น้องที่ทำบุญโรงทานต่างๆให้
นั่นร้านนั่นแซ่บ
ลุงก็อยากได้หมอกอนของเขาบ่
อาหารต่างๆเนี่ยพี่น้องกำลังรับทานกำลังรับโรงทานเราเนี่ย
จากได้เฮ็ดจังได๋รถก็ยังบ่ทันแล้ว
เรา
จอง
ยังบ่ทันได้
จะเกิดมาแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วยมีพละกำลัง
บ่จองของปีนี้บ่ทันได้ขนได้จองไว้ไหมปีนี้เขาต้องจองดิ
เอาละเนาะเว้าคือ
เพราะว่า
มีความร่ำรวยกรรมการ
เนาะข่อยเป็นหยังข่อยบ่อยาก
คณะกรรมการนั้นรอต้อนรับศรัทธาพี่น้องที่เดินทางมาจากสารทิศเลยเจ้าภาพโรงทานที่มา
นี่นะครับอันนี้เป็น งาน ทอดกฐินนะครับประจำปี
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเพราะว่าข้างในยังมีว่างอยู่
65นะครับของวัดเขาแหลมรัตนมุนีนะครับ
ยังมี ที่ว่างอยู่ไว้ต้อนรับทานโรงทาน
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ สวัสดีครับพี่
รบ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆอำนวยความสะดวก
นะครับอันนี้จะเป็น นะครับชาว
ไม่ว่าจะเป็นชุดชรบ
บ้านนะครับก็
หรือว่าเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกต่างๆที่คอยดูแล
ร่วม สมทบทุนลงทานนะครับนำลงทานมา
รถต่างๆก็คอย
สมทบแล้วก็
ให้การจราจร
นะครับจตุปัจจัยนะครับมาถวายสวัสดีครับ
ไม่ติดขัดจนเกินไปอันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่น้องทุกอปพรทุกชรบ
หายไปนานเลยนะเราเนี่ย แต่ว่าใครยืนถ่ายข้างหน้าน่ะ
ในพื้นที่ตำบลแนงมุดของเรานะครับ
เห็น FC แล้วบอกอยู่ข้างล่าง
และเมื่อกี้ก็มองไปก็เห็นท่าน
เห็นแต่ดุย
เออมันอยู่ข้างหน้านั่นแหละกำลังเดินมาฝุ่นจนปัดฝุ่นจน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแนงมุดของเรานะครับท่านนายกใสสุกิจท่านเป็นผู้
คนเยอะมากเลยนี่
บริหารอบตแนงมุดตอนนี้ท่านก็
ยังไม่ถึงเวลาแห่
มา
เดินทางมาถึงแล้ว
นี่ครับ
วันนี้ท่านอาจจะต้องท่านนายกไปหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็กู้ภัยสว่างนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวก นะครับ
และถัดมานะครับโรงทานที่ 20 เป็นโรงทานของคุณสายบุญร่วมใจ
ช่วงนี้ยังมาไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ
สายบุญร่วมใจ
เวลาเขาแห่ขึ้นไปดูว่าข้างบนนี่คือยอดเงินที่จะมาสมทบเป็นเท่าไหร่นะครับน่าจะเยอะอยู่ครับนี้น่าจะไม่หลุดล้านนะครับน่าจะล้านอัพ
ท่านใดโรงทานสายบุญร่วมใจก็พี่น้อง มาอุดหนุนกัน เต็มที่เลยเช่นกันนะครับต้องกราบขอบคุณพี่น้อง
น่าจะล้านอัพเพื่อสร้างนี้นะครับนี่ครับวิหาร
ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันทำบุญ
สร้างวิหารตรงนี้ ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แอบเดินดูโรงทานแต่ละจุดก่อนแล้วกันนะครับ
โรงทานที่ 21 บ้านทำนบ คุณพิกุล
อันนี้คือผู้ใจบุญนะครับที่โรงทานมาช่วย สนับสนุนให้กับ
คุณพิกุล
ชาวบ้านที่มาร่วมงานแห่กฐินในวันนี้นะครับ
ลบตอน อะไรนะครับ
วันนี้วันที่
ภาคตอนอ๋ออ่านผิดขออภัยนะครับ
5 พฤศจิกายน
เพราะว่าสายตาผมต้องใส่แว่นด้วย
2565 นะครับ
นะครับโรงทานบ้านทำนบเลยคณะศิษย์ของหลวงตานะครับหลวงตา
กฐินสามัคคีวัด เขาแหลมรัตนมุนีนะครับ
ท่านได้มาอยู่ที่ วัดเขาแหลมคณะศิษยานุศิษย์อยู่ทางโน้น
เป็นสายธรรมยุทธ์นะครับสายธรรมยุทธ์
ก็ได้นำโรงทานมาเช่นกันนะครับเป็น โรงทานน้ำผลไม้ น้ำผลไม้วิตามินซีต่างๆพี่น้องอยากอุดหนุนทานอาหารเสร็จมาพักเย็น
นี่ก็ โรงทานก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ผลไม้เวลาเคี้ยวฟันอาจจะไม่ดี
เป็นของกู้ภัยสว่างนะครับ
ฟันอาจจะเคี้ยวไม่ได้คนอายุ
บุรีรัมย์
มีอายุนะครับเราก็สามารถที่จะดื่มได้ด้วยน้ำ
อันนี้โรงทานกู้ชีพใช่ไหมนี่
ผลไม้จากคณะศิษย์บ้านทำนบนะครับโรงทานที่ 22 นะครับที่มาเมื่อกี้นะครับเป็นโรงทานของคุณ
อันนี้โรงทานเจแมวระยองก๋วยเตี๋ยว
ศรีนวลโคกสเกียพร้อมคณะนะครับจากอำเภอปราสาทนำโรงทานขนมปังของแห้งนะครับพร้อมกับโรงทานน้ำต่างๆมาร่วมโรงทานในครั้งนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องเจ้าภาพเศรษฐีบุญเศรษฐีโรงทานต่างๆทุกคณะเลยนะครับ
น้ำปานะนะครับ
แล้วโรงทานคณะถัดมานะครับเป็นโรงทานของคุณแม่ บัวหลั่นวิโรจน์รัตน์โรงทานก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วบ้านสวายซอ พี่น้องอยากทานโรงทานไหนต่างๆก็ขอเรียนเชิญอุดหนุนได้ตามรายชื่อคณะเจ้าภาพโรงทานต่างๆที่
นะครับ ก่อนจะแห่กฐินนะครับรอบวิหารนะครับก็
กับผมได้ อ่านชื่อเสียงเรียงนามไปนะครับวันนี้ต้องกราบพระคุณขอบพระคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโรงทานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพใน
กินข้าวกินปลานะครับ อาหารหวานคาวมีหมดเลยนะครับนี่กับโรงทาน วันที่ถวาย
ถิ่นเองก็ดีหรือว่าเจ้าภาพจากคณะศิษยานุศิษย์ของเราเองก็ดีจากคณะศิษยานุศิษย์ขององค์ของหลวงตาเองก็ดีนะครับที่ได้มาทำบุญแล้วยังไม่พอนะครับยังมาทำทานกับองค์หลวงตาอีกก็คือมาร่วมลงทานกับทางวัดป่าเขาแหลมนะครับ
โรงทานเยอะเหมือนกันคนก็มาร่วมงานเยอะเหมือนกันนะครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณกับพี่น้องเศรษฐีโรงทานทุกท่านเลยนะครับด้วย
โรงทานแอปเปิ้ล
พี่น้องที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้อุดหนุนโรงทานแล้วขอเรียนเชิญนะเรียนเชิญขึ้นมาบน วิหารแห่งนี้เพื่อที่จะ
โอ้อันนั้นน่าจะเป็นโรงทานหมูหันหรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ ร่วมทำบุญ
อันนั้นโรงทานหมูหันครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ
ในโรงทานเขียนชื่อตัวนามสกุลอะไร
หมูหันเป็นตัวเลย
ไปขึ้นเขา
ว่าทำบุญ
ฮะ
ไปขึ้นเขา
แล้วอยากอุทิศให้กับใครเราก็เขียนชื่อเราแล้วส่งอธิษฐานนะครับเพราะการทำบุญนั้น
ทำไมอยู่แห่เขานี่
ต้องมี
อ๋อ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องให้เมื่อเราได้แล้วเราก็ให้กับใครล่ะให้กับบุคคลที่ควรที่จะได้รับคนเหล่านั้นก็อาจจะเป็นปู่ย่าตายายของเรา
เดี๋ยวนะ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเดินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขึ้ นบนวัดนะขึ้นไปดูบนวัด
เราก็อุทิศให้กับท่านเมื่อท่านเหล่านั้นได้รับแล้วท่านก็จะอนุโมทนากับบุญที่เราได้ทำในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ
นะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปกราบพระบนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับที่พี่น้องได้เดินทางมาถึงแล้ว เรียนเชิญเจ้าภาพโรงทานมาอีกแล้วนะครับเจ้าภาพโรงทานจาก บ้านสะทองบ้านสะทองก็เพิ่งมาถึงนะพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับทานอาหารเสร็จเรียนเชิญท่านบอกว่ามาถึงวัดเห็นดินและต้นไม้
จะขึ้นไปกราบพระกันก่อนนะครับ
ยังไม่ใช่ถึงวัดดั่งความหมายมาถึงวัดต้องฝึกหัดกายและใจจึงจะได้บ่งชัดถึงวัดเอ่ยนะดังนั้นเวลามาถึงวัดแล้วก็ขอเรียนเชิญมากราบ กราบพระอย่างแรกเลยคือมากราบองค์พระพุทธ พระพุทธปัทภปฏิมา กราบพระพุทธรูปนะครับกราบพระพุทธรูปเสร็จแล้วมากราบองค์หลวงตา เจ้าสำนักเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้เรามาก่อนนะมาดูหลวงตาวันนี้หลวงตาอาศัยการก่อสร้างแห่งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้เลยนะถ้าเกิดขาดพี่น้องสนับสนุนช่วยเหลือกันในครั้งนี้นะปัจจัยที่พี่น้องได้ร่วมบริจาคทุกส่วนใน ทุกๆส่วนที่พี่น้องได้มานะครับจะแปรเปลี่ยนเป็นอิฐหินปูนทรายเป็นเหล็กนะในการที่จะมา ร่วมกันสร้างวิหารแห่งนี้ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับฉะนั้นขอเรียนเชิญทานอาหารเสร็จแล้วเรียนเชิญขึ้นมาร่วมกันทำบุญคนละนิดคนละหน่อยตามกำลังศรัทธาของเราเรียนเชิญได้นะครับ
กราบหลวงตาก่อนนะครับกราบหลวงตา
สำหรับการทอดผ้ากฐินนั้น ยังมีเวลาอยู่ถึงวันที่8วันที่8จะเป็นวันสุดท้ายเป็นเดือน12นะครับวันนี้เป็นโอกาสวัดเขาแหลมรัตนมุนีที่พี่น้องได้ร่วมทานศรัทธามาตั้งแต่ออกพรรษามาแรม1ค่ำเดือน11ได้ร่วมกันทอดถวายวัดวาอารามต่างๆหลายท่านนั้นวันนี้มาอาจจะเป็นวัดสุดท้ายที่เราได้ร่วมทอดถวายในครั้งนี้เพราะเป็นวันในตำบลแนงมุดเขตแห่งนี้นะครับก็เขาแหลมก็เป็น หนึ่งวัดที่เวลาคณะทางศรัทธามาแต่ละครั้งนั้นจะเห็นว่าคณะศิษยานุศิษย์มาเยอะมากทาง คณะ ลูกศิษย์ทางวัดเขาแหลมเองก็ดีนะครับต้องกราบขอบพระคุณคณะพี่น้องที่เดินทางมาจากที่ไกลจากที่อื่นนะครับวันนี้มาเห็นแล้วก็ปลื้มใจด้วยกันนะครับกราบอนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าภาพที่ทาง เจ้าภาพหลักนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็ท่านนำยอดในการที่มาให้พิธีกรได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบโดยคร่าวๆนะครับ คุณเยาวลักษณ์มิเคซี และคุณภัทรศักดิ์ไกรบุตรดาร้านยำหน้าหอนะครับท่านได้นำ ยอด กฐินมานะครับเป็นจำนวนเงิน 152,056 บาทพี่น้องอนุโมทนาสาธุด้วยกันครับ
กว่ากฐินจะมารวมตัวกันได้
สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ทั้งหมดนะครับ น่าจะถึงบ่ายเลยนะครับทีนี้แอดมินอาจจะไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปขึ้นเขาแล้วก็อาจจะได้กลับแต่ยอดที่มา ถวายรวมกันนะครับในแต่ละปีนี้ก็ไม่หลุดไม่น่าจะต่ำกว่าล้านนะครับ
6276 นะขอประชาสัมพันธ์นะครับ รถหมายเลขทะเบียน 6276 ขอ
ไม่น่าจะต่ำกว่าล้าน นะครับ
ความกรุณาขยับรถของท่านหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่มาชี้แจงบอกนะ72 76ทางสภามาเยอะด้วยยานอาจจะเตรียมไม่พอเยอะอยู่นะครับเตรียมเยอะอยู่แต่ว่าพี่น้องมาเยอะเหลือเกินวันนี้ นะครับพระนำที่ส่ง
นะครับเราก็ จะพาขึ้นเขานะครับ ออกจากวิหารก่อน
ตรงนี้พระอาจารย์ และเดินทางถึงแล้วนะครับผม
ยอดกฐิน ดูจากการประกาศของพิธีกรแล้วนะครับ
เพื่อติดต่อทำงานนะครับ พร้อม
น่าจะไม่ต่ำกว่า3 ล้านแน่นอนครับเพราะว่าเห็นมาแต่ละสายไม่ขาดเลย นะครับอันนี้เป็นวัดที่อยู่ บนเขาในป่าเลยนะครับ
ก็พี่อันนั้นไง
รถหมายเลขทะเบียนนะครับ
ผู้มีใจศรัทธาใจบุญนะครับก็หลั่งไหลทยอยมากันเรื่อยๆ
ขอความ
แต่ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปชมบนภูเขานะครับเราจะเดินขึ้นเขา ไปดูบนเขาแหลมนะครับซึ่งมองเห็นทิวทัศน์ นะครับตามมาครับเราจะพาขึ้น ไปสู่ยอดเขา
ใครมาจะต้องมา ขึ้นยอดเขา
อ๋อรอแห่รถแห่ยอดกฐินมาค่อยขึ้นไปกันนะ
แกงมาก นี่เหรอ ฝนตกเลย กระถินบัน
ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่ฝน
ฝนมาแล้วเธอ
บรรยากาศ <laughs> ครึ้มฝนนิดนึงนะไม่ร้อนไม่หนาว
แหลมกระถินตอนไหนฝนตกรินตอนนั้นโอ้สมชื่นโอ้แบบใครมาเฮ็ดบุญกันหิวทางนี้ค่ะ
แต่เหมือนฝนจะมานะครับ
ช้ำเย็นกันแบบปกติมาว่านอ่ะแดดแบบโคตรร้อนอ่ะ แบบโอ้ย ร้อนคักแน่แบบ
เมื่อวานอากาศอย่างร้อนเลยครับวันนี้
เขาอ่ะ ใช่วันนี้มันแบบแปลกประหลาดแบบ
ตกกลับเปลี่ยนมาเป็นอากาศเย็นสบายนะครับฝน
ฝนมีอะไรแต่ก็ฝนก็ริน
ครึ้มๆมันจะตกแต่ยังไม่ตก
บรรยากาศก็ดี อันนี้เลยเขาขึ้นมาหรือว่าเป็น น้อยเขาขึ้นมาใช่เขาจะขึ้นมาเนี่ย
ข้างบนที่มองเห็นนะครับอันนี้เป็นเสาหลัก
เขาก็ขึ้นมา
อันนี้เขาเรียกอะไรเสาหลัก
ใช่ใช่เสาหลัก
เสาหลักเขาแหลมเนาะ อันนี้เป็นเสาหลักเขาแหลมนะครับ ด้านล่างครับที่ได้ยินเสียงนั้นคือเป็นเสียงแห่ กองกฐินมาอีกหนึ่งกองนะครับมีรถแห่มาด้วย ได้ยินเสียงตึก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  อันนั้นลงเขานะครับเส้นอันนั้นเป็นลงเขา
เบรกไม่อยู่แล้วมั้ง
มาครับติดตามเส้นทางการเดินขึ้นเขากันต่อครับไม่รอ รถแห่แล้วนะครับเราจะขึ้นเขากันแล้ว
คุณก็ต้อง
เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาในการขึ้นประมาณ
ชั่วโมง
1 ถึงชั่วโมง1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่กำลังขาแต่ละคน
ไม่ได้ใช้ ใบมาคือไอ้มิ้วว่ะ ไอ้มิ้วใส่สบายขาใบอย่างของเขา ขึ้นเขานี่ ไม่ได้ขึ้นนานนะพี่
อันนี้ครับ ทางขึ้นเขา ดูครับดู สภาพข้างบนก่อน
มาเลยตัวนั่นไหม ตอนนี้ก็หอบแบบตั้มยังวะ ตายตาย
ทาง ชันเหมือนกันนั่นนี่
เอ้ย นี่นะฝนบ่ตกฝนตกขึ้นบ่ได้เลย
บรรยากาศตอนนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานร้อนอบอ้าวแต่วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศร่มเย็นนะครับเย็นสบาย เหมาะแก่การขึ้นเขาเลยนะครับช่วงนี้ นี่มีทางแยก
ทางตรงนั้นหรือเปล่าที่เราเห็นตรงนั้นหรือเปล่า เขามาบอก ไปแค่ ทางเข้าไปต้นไม้อยู่
อันนี้เขาเรียกไม้อะไรนะเนี่ย เดินขึ้นมามาเจอไม้ใหญ่เนี่ย ดูมีป้ายบอกอยู่หรือเปล่านะ โอ้รอยรูปทาแป้งขอเลขนั่นนี่ โอ้นี่ต้นใหญ่เลยนะครับ
ทำไมโซฟีเนี่ย
น่าจะโอบ ใช้คนโอบกี่คนถึงจะพอเนี่ย ดูก่อนต้นอะไร
ไอ้ หอบมาแล้ว
ต้นอะไรวะเนี่ย ไม่บอกเขาไม่บอกว่าต้นอะไร นี่เขาเรียกต้นอะไร
บ่หู
เหมือนจะต้นยางก็ไม่ใช่นะ นี่ต้นยาง
คือต้นยางน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า
อ๋อต้นตะแบกบ่
ต้นยางนาหรือต้นตะแบกไม่รู้
ต้นอีหยังหน่วยดำๆไหม
ดูครับสูงใหญ่
แต่บ่
โอ้โหอย่างใหญ่เลยนะครับนี่ ดูครับตามต่อกันขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ดูนะครับ ขึ้นมาก็เจอต้นที่สองอีกแล้วครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าต้นข้างล่างเมื่อกี้ครับนี่ โอ้โห
นั่นแหละ หลายปีแล้วแหละ
นะครับถ้าใครอยากมาสัมผัสนะครับมาขึ้นเขา มาทำบุญนะครับที่วัดเขาแหลมนะครับเดี๋ยวจะปัก หมุดไว้ให้ในคลิปแล้วกันนะครับ โอ้โหอันนี้ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ดูครับ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ เขาไม่ได้มีป้ายปัก บอกไว้นะครับ ข้างๆจะเป็นป่า หมดเลยนะครับ ทางที่เราขึ้นไปก็จะมี เป็นทางธรรมชาตินะครับเป็นโขดหินนะครับเป็นโขดหิน นะครับโขดหินรากไม้นะครับ โขดหินรากไม้ขึ้นไป เสียงรถแห่เขาดังนั่นกันนั่นนี่ ดังขึ้นถึงนี่เลย ด้านล่างเรานะครับได้ยินเป็นเสียงรถแห่นะครับรถแห่ กองพระปะไอกองกฐินนะครับ ไปกันยาวๆนะครับ เป็นโขดหินนะครับเดินต้องระวังนิดหนึ่ง ทางชันนะครับนี่ ชันขึ้นไปเรื่อยนะครับพอเดินขึ้นเขา ไม่ได้มีบันได นะครับ
โคตรเหนื่อยนะคุณ
ไม่มีแรงพูดแล้วเว้ยเหนื่อย นี่ก็จะเป็นโขดหิน ที่มีต้นไม้ ขึ้น โอ้ขึ้นบนโขดหินเลยนะครับเนี่ยต้นนั้น นี่ครับ
คล้ายต้นโพ
อันนี้มีพระพุทธรูปด้วยเขากราบไหว้ด้วยกัน
เดี๋ยว ถ้ามันก็ไม่เคย ไม่เขาเอาไปใส่ ถอดซะถอดเสื้อไว้ คุณ
มาเดินขึ้นต่อ
ไหลคุณ
สู้ๆ นะครับอันนี้มี ศาลานะครับพระพุทธรูปอยู่นะครับ เดินมายังไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย เป็นพลานหินนะครับ เป็นพลานหินแล้วก็รากไม้ โอบ กอดไว้นะครับนี่ สวยงามตามธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับนี่ ดูความสวยงามของธรรมชาติครับ ต้นไม้นะครับ สามารถกลืนกิน <laughs> พลานหินใหญ่ได้นะครับ เรียกว่าสารโอบออดหินไว้เลยแล้วก็ลงมาข้างล่าง สู่ดินนะครับ จะลากไม้นะครับทางเดิน ดูต้นนี้ครับ ดูต้นนี้ครับ เหมือนเถาวัลย์นะครับเลื้อยโค้งไปนู่นนะครับ ขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นมาแล้วให้เราเดินลอดนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับนู่นครับ นู่นครับ นี่ครับ